บทสวดหัวใจเศรษฐี เสริมดวงการเงินและโชคลาภ อุอากะสะ อากะสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ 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 อานุภาพบทสวดนี้ เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ท่องแล้วมีแต่รวย ถึงกระนั้น ผู้สวดต้องเข้าใจถึงความหมาย แล้วน้อมนำไปสู่การปฏิบัติ ทั้งในการทำงาน การทำธุรกิจ และการใช้ชีวิต ด้วยการขยันหา ขยันเก็บ รู้จักคบคน และใช้เงินอย่างมัธยัสถ์ จึงจะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา กลายเป็นมหาเศรษฐีในเร็ววัน